สวัสดีครับ เพื่อนข้าราชการพลเรือนตำรวจทหาร พ่อแม่พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านผู้นำศาสนาและ ชาวยะลาที่เคารพรักครับ ผมกฤษฎาบุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาของท่าน วันนี้อยากจะขอเรียนเชิญครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3 โมงนั้น เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราชาวยะลานั้นจะมีโอกาสกำหนดอนาคตของประเทศชาติกำหนดวิธีการบริหารชาติบ้านเมืองด้วยตัวของเราเอง นั่นก็คือผมกำลังเชิญชวนให้พี่น้องชาวยะลาที่เคารพรักของผมนั้น ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ โดยพร้อมเพรียงกัน พี่น้องทั้งหลายครับ เมื่อคราวเลือกตั้ง ครั้งที่แล้วนั้น ชาวยะลาของเรานั้นไปใช้สิทธิ์กันถึงร้อยละ 78 นั่นก็คือพี่น้องชาวยะลา100 คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน 78 คน ซึ่งเป็นจำนวนที่มากที่สุดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในครั้งนี้ผมจึงอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ ได้ร่วมกันไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันมากๆอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราขอชิงแชมป์แห่งประเทศไทย ขอเชิญชวนให้พี่น้องชาวยะลานั้นไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้มากถึงร้อยละ 90 ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพื่อเป็นการกำหนดอนาคตของประเทศไทยกำหนดอนาคตของพวกเราชาวยะลาว่าเราจะทำอย่างไรหรือเราจะเอาอย่างไรกันต่อไป ประการสำคัญครับเป็นการประกาศให้ โลกนี้ทั้งโลกหรือประเทศไทยได้รับรู้รับทราบว่า ถึงแม้ว่าจังหวัดยะลาจะอยู่ท่ามกลางความไม่สงบหรือเหตุรุนแรงที่ยังเกิดขึ้นอยู่ อย่างไรก็ตาม ชาวยะลาก็ยังรักประชาธิปไตย รักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขจึงต้องพร้อมอกพร้อมใจกันไปเลือกตั้งให้มากที่สุดครับ